Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión.
ครับเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันครับที่เกี่ยวข้องกับ service ครับก็สวัสดี ผู้เข้ารับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในฟังก์ชัน service ครับปกติรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับจะมี Message ขึ้นมานะครับถ้า Message Alert ขึ้นมาเราสามารถเปิดดูได้ เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยได้มีการเข้า เช็คระยะตรวจสอบอย่างอื่นไปเป็นที่เรียบร้อย Message จึงขึ้นเป็นเลข0ครับ แบบนี้ครับจะขึ้นเป็นเลข0ถ้ามันมีอะไร Error ขึ้นมา มันจะขึ้นเป็น Message ขึ้นมาครับ นี่คือฟังก์ชันที่เราสามารถตรวจสอบความพร้อมของรถยนต์ก่อนการเดินทางได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้คือ Tire Pressure นะครับ ปกติมันจะ alert ขึ้นมาถ้ายางลมล้อ ถ้ามันมี ความดันของแรงลมต่ำมากๆนะครับ จะขึ้น alert ขึ้นมา อันนี้เป็นฟังก์ชันของรถยนต์ Mercedes-Benz ในปีใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ คราวนี้จะมี Assist Plus ครับ Assist Plus ก็ Assist ก็ย่อมาจาก Assistant นะครับ คือเรามาดูว่า เอ๊ะเราจะเข้าเช็คระยะอีกเมื่อไรนะครับ คราวนี้เนี่ยระบบจะโชว์ขึ้นมาเมื่อผมกดโอเคนะครับ นี่ผมจะใช้ปุ่มด้านซ้ายมือในการ control ตัว ระบบทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเห็นก็คืออันนี้จะเขียนว่า next service A1 นะครับใน 245 วันครับ เนื่องจากว่าเราเช็ค service มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เขาก็บอกว่าระบบจะ เรียกว่าให้เราเข้าศูนย์เสียตังค์อีก 245 โอ้ยนานเหมือนกันนะครับได้ประหยัดตังค์ได้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ เราก็กลับสู่หน้าจอหลักได้นะครับ นี่ก็รถของผมนะครับ ก็จะอยู่ใน ช่วงหลักกิโล 183,127 นะครับ ถ้าเราจะเช็คข้อมูลพื้นฐานแบบเมื่อสักครู่นี้ก็เข้าฟังก์ชันครับ คลิกขวามาเรื่อยๆครับ มาที่ Service ครับ Service นี้จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เราเห็นว่ามี Message อะไรเตือนไหมที่เราจะต้องเข้านะครับ มีอะไร alert เตือนไหมแล้วก็ จะต้องเข้าในระยะเวลาเท่าไหร่ในวันที่เท่าไหร่แล้วเข้าไป service ใน category ใดนะครับ ก็คือ A1 นะครับ เป็น category ที่เป็นพื้นฐานก็คือMercedes-Benz ก็จะเรียกให้เราเข้าไปจ่ายตังค์นะครับ ก็หลายท่านก็จะมีอู่ก็สามารถเข้าไปที่อู่ได้ครับ ทีนี้จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เป็น ฟังก์ชันที่เป็น assist อันนี้จะเป็น assist ที่เกี่ยวข้องกับ ESP นะครับ ฟังก์ชันนี้เรามันจะอยู่ใกล้ๆกับตัว Service เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เราก็คลิกขวามาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะเจอนะครับ assist อันนี้แล้วเราก็คลิกโอเคนะครับ ESP เนี่ยคือการลื่นไถลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ เปิดไว้นะครับ เพราะว่า รถยนต์เมื่อฝนตกหนักๆ หรือไปอยู่ในพื้นที่ที่ลื่นนะครับ ล้อรถยนต์เนี่ยจะทำการแบบว่าทรงตัวให้มีเสถียรภาพสูงสุดนะครับ แต่ถ้าเรา off เนี่ยผมว่าเรากด off เหมือนเนื่องจากมันเป็นรถขับหลัง ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ในการ drift หรือเปล่า <laughs> drift ก็คือแบบว่าทำให้ล้อฟรี แล้วก็ control รถนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับให้ off ให้ on ไว้ตลอดนะครับ โดยฟังก์ชันนี้เราก็อยู่ใน โหมดของ assist นะครับ assist ก็คืออันนี้ assist แล้วเราก็คลิกโอเคนะครับ ESP ควรเป็น on ตลอดนะครับ system เนี่ยมันจะโชว์ว่า system on เห็นไหมครับ system on นะครับ แล้วก็ ตัว attention assist นะครับ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการแจ้ง alert เตือนแบบว่าเกี่ยวข้องกับระบบต่างๆนะครับ ว่าไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสียนะครับ อยากให้ช่วยเตือนหรือเปล่านะครับ เราก็กดเป็น activate ไว้นะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของรถยนต์ Mercedes อันนี้คือ deactivate นะครับ ใต้เส้นแดง เหนือเส้นแดงนะครับ คือบอกว่าเราอยู่ในโหมดไหน อันนี้คือ activate นะครับ แต่ถ้าเหนือเส้นแดงเป็น deactivate นี่คือปิดระบบนะครับ เราควรเปิดไว้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐาน ที่เราจะเรียนรู้นะครับ หลายท่านก็ ทราบอยู่แล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะ เพิ่งซื้อรถมานะครับ เป็นมือสองหรือเพิ่งได้รถมาหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้นะครับ ผมทำในส่วนของ setting ไว้ด้วยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของตัวรถในเรื่องของระบบไฟระบบ convenience ต่างๆนะครับ ก็ดูในคลิปอื่นๆได้ครับ ก็เป็นพื้นฐานของการเซตฟังก์ชันของรถยนต์ Mercedes-Benz ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะรีวิวในเรื่องของการตั้งค่าวิทยุเอ่ยอะไรเอ่ยในคลิปต่อๆไปก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ